สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Dark Souls สอง กันอีกครั้งนะฮะ กับการสู้บอส ไม่ใช่สู้บอสลุมบอสฮะ ภารกิจครั้งนี้จะเจอบอสตัวอะไรเราไปลุยกันเลยฮะ
ยังกราบไม่เสร็จเลย
กลับอะไรนักนะ นี่ฉากบอสตัวนี้มันค่อนข้างแบบประทับใจผมมากเลยนะ ไม่
เปิด Escape รัว
Escape ไม่ได้ด้วย อลังการมากๆ อื้อหือ เป็นบอสที่ค่อนข้างแบบตั้งแต่สู้มาบอสตัวนี้ค่อนข้างเท่ เท่พอสมควร แต่ความโหดของมันนั้นจะเท่ากับความเท่หรือไม่ต้องลองดูกันฮะ
ๆอือหือกลิ่น
อื้อหือแม่งฟันไม่แปลง <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว งานหยาบแล้วหรือเปล่า
ไม่มี secret ด้วย
อย่าโหดกับผม มันลุมบอสหรือโดนบอสลุมวะเนี่ยรอบนี้ เชิบเชิบมองหน้าใคร มองหน้าใครปึ๊บหันซ้ายก็มากูหันขวาก็กู
ตบแล้วตบแล้วตบแล้ว
เฮ้ยสองสามสี่อ้าวไปแล้วครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยอย่าเวียงอย่าเวียง
มาแล้วมาอีกแล้ว
อย่าเวียงขอร้อง เฮ้ยฟันหน้าฟันหน้าหน้าแหกไปซะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นอะไรนั่นอะไร โว้โว้คุณโดนอะไร
ลาก่อนเพื่อน
โว้โว้
อึ๊บนั่นละโดนเต็มเต็ม
เฮ้ยอย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผม
เฮ้ย
ทีเดียวทีเดียวแท้ๆวู้
นิดเดียวนิดเดียว
ชนะง่ายมาแอคครับมาแอคมาแอคมาแอคแม่เกือบ ตะกี้โดนไฟไปชีวิตลึกคิดในใจกูไม่รอดแน่ๆเลย โอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงโอ้ยชอบบอสตัวนี้จริงๆอุ้ยเกือบตายเกือบตายแม่ จบกับเพียงเท่านี้
กราบอีกราบอีกราบอีกราบกราบท่านผู้ชมครับกราบ
กราบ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 มากราบครับที่เข้ามาอ่าเอาอุ้ยนี่ครับโบกมือลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าสายเย็นสวัสดีครับ